ไปไหนเนาะสาวน้อย กลับบ้านได้แล้วค่ะ อะไร อุ้ยจะมืดแล้วลูกป่ะ โมจิกัง โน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 อาบุไนเดี๋ยวไม่เตะ ไม่ได้ลูกเดี๋ยวพัดตก โอเค
Oh.
มือหน่อย บรรยากาศ
My
จ้ะ
crazy.
เหนื่อย <laughs> เดินด้วยหอบอีหรอ หนาวไหมคะ ชามุยหนาวไหม <laughs> หนาวไหม
Mommy.
หนาวไหมคะ 危ないよ気をつけてน้ำเย็นมากเลยนะคะข้างล่างโซโซเดส กลิ่นหอม จะรีบเดินไปไหนหรอ
Bubble
どこパポ
Papa. Ba ba.
โอ้ โอ้ล่ะ
This is dog.
สีเมจิเขียนหน้า <laughs> โอ้ยจะแสบนะคะゆっくり危ないよもう。これかっこだから危ない。どうするワンちゃん。
I thought the same.
รับจ้างทุบ <laughs> อะไร
Careful. What is this?
ใครอยากจ้างเรียนเชิญนะนี่รับจ้างทุบ อะไร
Hey, this is my friend, my baby. Are you friend? Yeah, what's up? It's shadow.
อะไรนะ ระวังกันหรอก
Oh,
ตะกี้กี้ฮิโตริอิเตเนะ
friend. A big friend again, but okay, hello friend, my friends, they have and different me. Cause I thought
บายบาย
I friend what today the birthday.
ยังเดิน เดินหนี
Did you birthday today? My get for my baby.
มาเร็วๆ ขอมือหน่อยโอ้โห เร็ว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  เร็ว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 
See?
เร็วเร็ว
Boyfriend.
อืม
Boyfriend.
早く行って。
手、危ないだから車。
Huh?
เหรอ ゆたた、マスクやって。
Uh,
โอเค
my hair, uh, your hair. It is got such a nice
โอเค
perfect.
อารมณ์ดีละ
My book. Hello.
พามาปลดปล่อยอารมณ์
My name is today
พูด
birthday today to Daddy. Oh, easy Mickey.
อืม
So cute.
พูดคนเดียว
Huh?
จินตนาการเด็กนะคะพี่ๆเนาะ พูด แต่ถ้าเวลาน้องพูดคนเดียวน้องบางครั้งน้องก็จะพูดภาษาญี่ปุ่น บางครั้งก็จะส่วนใหญ่จะพูดภาษาอังกฤษนะคะ จะพูดพูดคุย พี่ไต้ มาดูกันวันนี้จะให้อุ้มไหม
And uh, the man and two days at the clinic.
ทุกทีขากลับจากสวนเนาะน้องจะให้อุ้ม
Beauty.
ลองดูนะว่าวันนี้
Beauty.
จะขอให้อุ้ม ไหม
I like her. My beauty. My class today. My class.
โอ้ ダメダメでき ないできない
I do. I do. I hey, shut up, my. The broken the bow. Not bow the phone. Not ball.
何
Um,
痛いの？
my my auntie is beautiful you.
わあ、誰の格好？
This is my schoolhouse. The people are I said that it was a home. The my I name it the design to give my friends to get there. The boys boys the best. Uh, this is my
เสียงเพลง
I don't need to I can't find it. Oh. This is my school. My schoolhouse is that I know everyone takes it. Everyone takes this stuff from the
ทำไมหลง
Malaysia. We did this job.
นี่นะคะสวนที่มิกิเขา มาเขาเรียกว่ามาขุดขุดมันประจำเลย สวนข้างโรงเรียน
Buy
ก็จะมีขุดมันบ้างนะคะ
Bye, Mom.
พาไปเก็บเอ่อ สาลี่นะพาไปเก็บสาลี่บ้างนะคะโอ้ยลมแรงจังลูก
Daddy,
ใจเจ้า
Oh,
พอถ้าพาไปเล่นแบบเหนื่อยๆกลับมาอาบน้ำกินข้าวก็จะได้นอนเร็วๆนะคะ
But I were taking to study.
ลมแรง
Yeah.
โอเคโอ้ยมืออุ่นจังเลยสงสัยง่วงนอนละ เจ๊ตะไคร้แน่ในมือใต้หนอ
Hey, go say culture.
จะลุกปะ
Hey,
พี่จ้าเทศโอ้ละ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 บุไหน ให้
Hey, can you eat? Can you buy a biscuit?
ขนม <laughs> โอ้โห ฮิดาริ ฮิดาริ ใช้มือใช่แล้วค่ะ